สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกม เซเว่น นะครับ เพื่อทำการเก็บ คูปองส่วนลดต่างๆนะครับ เกมมีชื่อว่า seven Volley Game นะครับ อยู่ ที่เป็นรูป ลูกบอลตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอนะครับ ผมเล่นไปครั้งหนึ่งนะครับ ได้คะแนน สูงสุด ที่ สิบหก นะครับ เดี๋ยวมาลองดูตรง Setting ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ ก็มีแค่ การปรับดนตรีกับปรับเสียงนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้คะแนนสูงสุด มันก็จะบอก รางวัลประจำวันนะครับ ตรงนี้ หนึ่งถึงห้า คะแนนนะครับ ได้คูปองส่วนลด ห้า ห้า บาทนะครับ หกถึงสิบห้า นะครับ ถ้า สิบหก ขึ้นไป ก็คือ สิบหก คะแนนขึ้นไปก็เป็น คูปองส่วนลดสูงสุดเลยนะครับ สามารถเล่นได้ หนึ่ง รางวัล หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง วันนะครับ อ๋อ ก็คือ ใน หนึ่ง วันนะครับ เล่นสามารถเก็บคูปองได้อย่างละ หนึ่ง อันนะครับ เล่นได้สูงสุด ต่อวัน ก็คือ สามสิบ ก็คือเล่นได้ สาม ครั้งนะครับ ต่อวันต่อคน เล่นได้ สาม ครั้งนะครับ เมื่อกี้ผมเล่นไป หนึ่ง ครั้งแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเล่น อีกรอบหนึ่งนะครับ กดเล่นนะครับ วิธีการก็คือ แค่เราเลื่อน ตัว ข้างล่างตัวมือเราข้างล่างเนี่ยนะครับ ให้ไปโดน ให้ไปเก็บ ตัวไอเทมที่ลอยอยู่ด้านบนนะครับ ก็ต้องเก็บให้ก่อนที่บาร์ข้างล่างมันจะหายไปนะครับ บาร์ข้างล่างมัน วิ่งอยู่นะครับ วิ่งลดลงนะครับ เราต้อง พยายามเก็บให้ก่อนที่มันจะหมดนะครับ ตรงนี้ก็ เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูว่าจะได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะครับ อ่า หมดไปแล้ว ได้ สิบหก พอดีนะครับ ก็ วันนี้ ผมเก็บคูปอง ไปเรียบร้อยนะครับ สิบหก คะแนน ก็ไม่มีคูปองขึ้นมาให้เก็บแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลอง เล่นอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้คะแนน น้อยกว่า สิบหก นะครับ เล่นให้ได้สัก สิบ สิบห้าก็ได้นะครับ ให้ได้คูปองอันที่สองนะครับ เกินห้าแต้ม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สิบเอ็ด คะแนน มันก็จะมีกล่องของขวัญโชว์ขึ้นมานะครับ เราก็กดนะครับ ก็จะได้ส่วนลด ซื้อขนม เจ็ด บาทนะครับ ตาม ตามรูปในคูปองนี้เลยนะครับ ครับ วันนี้ก็มีมาแนะนำเกมเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถเข้ามา เล่นเก็บได้ทุกวันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ